LightFury สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะมาแนะนำร้านเติมเกมร้าน Add and Top Up ครับผม ร้านที่มีทั้งเติมเกมมือถือและเติมเกมคอมมากมายหลายเกมครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยดูแลตั้งแต่ เก้าโมงถึงตีสาม ถ้าไงก็ฝากไว้ด้วยครับกับร้าน Add and Top Up ครบจบที่เดียวครับ ถ้าชื่นชอบและอยากสนับสนุนช่องเราเป็นพิเศษก็สามารถสมัครสมาชิกรายเดือนเพื่อสนับสนุนผมและน้องตัดต่อได้นะครับ เพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นได้สิทธิ์ดูคลิปก่อนใคร ตัดต่อเสร็จไม่ต้องรอคิวอัปโหลด เราจะลัดคิวให้ลูกบ้านหลังเขาเราได้ดูก่อนเลย แต่สุดท้ายคลิปก็ได้ดูทุกคนนะ แค่ลูกบ้านได้ดูก่อนเฉยๆ และอื่นๆตามรายละเอียดบนหน้าจอเลยครับ ส่วนใครไม่สะดวกสมัครสมาชิกก็ไม่เป็นไร แค่ช่วยเรากดไลค์คลิปหรือว่าคอมเมนต์ก็สามารถช่วยสนับสนุนช่องเราได้อีกทางนะครับ ช่วยหน่อยนะ คนจะได้เห็นคลิปกันมากขึ้น แต่ถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราเป็นพิเศษแล้วก็ตอนนี้ YouTube ก็มีระบบคอมเมนต์แบบใหม่ที่เรียกว่า Super Thanks เป็นอีกช่องทางที่ทำให้คนดู Donate Support พวกเราได้ เพียงแค่เลื่อนลงไปใต้คลิปครับ คุณจะเจอปุ่มขอบคุณแบบนี้ กดเข้าไประบบจะขึ้นหน้าจอมาให้คุณคอมเมนต์และเลือกยอด Donate ที่คุณต้องการ เป็นอีกทางเลือกของการสนับสนุนพวกเรานะครับ หมดช่วงขายของแล้วไปชมคลิปกันได้เลยครับ LightFury ขอสวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า กันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้จะมา update ข่าวสารวงการ eSport Dota ทู ที่ไร้ซึ่งกฎเกณฑ์ ไม่มี roster lock ใครอยากจะย้ายไปไหนก็ตามสบายขึ้นอยู่กับสัญญาของแต่ละคน ให้ได้ฟังกันครับว่าเปิดปีใหม่มานี้มีทีมไหนกันบ้างที่เปลี่ยน player อีกแล้วนะครับ ก่อนจะเริ่มแข่งกันยาวๆแบบแห้งๆ ที่ไม่มี patch ใหญ่ update สักที จนโนวันบ่นออกสื่อไปแล้วว่าเกมน่าเบื่อ แต่จริงๆต้องบอกว่าตอนนี้ครับคุณอยู่กับยุคบ้านป่าเมืองเถื่อนของ eSport Dota ทู ที่มีการเปลี่ยนแปลง player และก็โยกย้ายกันอยู่แทบจะตลอดเวลาสำหรับทีมที่ไม่ประสบความสำเร็จ จนหลายๆคนครับขนาดว่ามาดูแข่งบ่อยๆ ก็ยังตามไม่ทันครับว่าคนนั้นมาคนนี้ไปสรุปใครคือตัวจริงของทีมทีมนี้กันแน่ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปหลายๆครั้งครับว่ายุคนี้แข่งกันเยอะมากๆ เยอะที่สุดในรอบทศวรรษเลยตั้งแต่ผมดู Dota ทู มาก็ว่าได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ get และยังตามไม่ทันผมยังคงขายคลิปเดิมอยู่ครับผมกับทิศทาง eSport Dota ทู ที่ผมตั้งใจ cook ออกมานะครับอยากให้คนที่ติดตาม eSport Dota ทู รักใน eSport Dota ทู ได้รับฟังกันจะได้เข้าใจทิศทางและก็สถานการณ์ของ eSport Game Dota ทู ที่คุณรักมั้งนะครับในตอนนี้ไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งปกตินะครับผมก็ไม่ค่อยจะมีเวลามาทำคลิป update แบบนี้สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังพอมีเวลาอยู่เพราะว่ายังอยู่ในช่วงพักปีใหม่นะครับเลยจะรีบมา update ให้ได้ฟังกันก่อนที่จะเริ่มแข่งกันยาวๆและคงจะไม่ได้ทำคลิปอะไรประมาณนี้อีกประมาณสองเดือนเลยแต่ก่อนจะเข้าคลิปครับก็ฝากกดไลค์เพื่อช่วยผลักดันคลิปกันซะหน่อยนะครับก็จะขอบคุณมากๆเลยและถ้าหากรักกันชอบกันนะครับก็อย่าลืมไปดูคลิปชี้แจงทิศทางช่องปี สองพันยี่สิบห้า นี้ด้วยนะครับจะได้ตามข่าวสารทันว่าปีนี้ผมวางแผนไว้ยังไงบ้างกับช่องช่องนี้และผมอยากได้ความเห็นจากคนดูมาช่วยตัดสินใจกันด้วยนะครับเพราะถ้าผมตัดสินใจไปแล้วเนี่ยจะมาชกผมทีหลังโดยที่แบบคุณเลือกที่จะปฏิเสธส่วนร่วมที่ผมยื่นให้แบบนี้ไม่เอานะตอนนี้ขออยากได้ส่วนร่วมจากพวกคุณนะครับไปรับฟังคลิปแล้วก็ช่วยกันออกความเห็นได้ครับสำหรับการตัดสินใจของผมนะ มาถึงครับผมขอหมัดฮุกก่อนเลยครับด้วยทีมแรกครับผมขวัญใจของคนส่วนใหญ่ครับ OG ครับผมในที่สุดครับน้องทรียี่สิบสามนะครับก็ได้เล่นกับสองแชมป์ ที ไอ ตามที่คุณปู่เขาขายไว้ตอนแรกสักทีนะครับปรับทีมคนเดียวครับสำหรับทีม OG คือ Whisper ครับที่ทาง OG เนี่ยบอกว่า Whisper ตัดสินใจขอออกจากทีมเองนะครับด้วยปัญหาเรื่องของสุขภาพและปัญหาส่วนตัวเพื่อที่จะย้ายกลับไปอยู่โซน เอส เอ และจะได้กลับไปอยู่กับครอบครัวที่เขารัก ทำให้ทาง OG ครับดึงเซฟหรือว่าเซฟอาจจะอยากเสียบอยู่แล้วก็ไม่รู้นะครับ แต่เซฟนั้นเล่นอยู่ตลอดครับผมไม่เคยพักในที่สุดก็กลับมาเล่น offlane ตำแหน่งที่คุณปู่วัย สามสิบสอง ย่าง สามสิบสาม ครับยังคงซ้อมอยู่ตลอด เราไม่ได้เห็นฟอร์มของเซฟในฐานะ offlane ในเกมแข่งมานานแล้วนะครับจะ downgrade สำหรับ OG หรือว่าจะอัปเกรดก็ต้องติดตามรับชมกันครับ ถัดไปกับอีกทีมครับผมที่คนไทยติดตามกันเยอะไม่แพ้ OG นั่นก็คือ Aurora ครับผมหลังจากจบทัวร์ BetBoom Dacha Belgrade ที่ผลงาน top แปด ในระดับโลกแล้ว Aurora ก็เปลี่ยน player รัวๆ จนหาภาพไม่ได้ update ล่าสุดครับผมสำหรับใครที่ติดตามตามข่าวไม่ทันนะครับ ตอนนี้ line-up เป็นแบบนี้แล้วนะครับ ก็คือ carry ครับ ได้พาลอส carry ชาวฟิลิปปินส์จากมา stand-in ช่วงหนึ่งให้กับทีมก็กลายมาเป็นตัวจริงเรียบร้อย ถามว่าเป็นตัวเลือกที่ดีไหม ผมให้ว่าเฉยๆครับ แต่คงดีที่สุดจากที่มีให้เลือกในตอนนี้ครับ เพราะอะไรพูดแบบชกๆเลยคือโซน C มันตายแล้วครับ มีดีที่ที่เนี่ยแหละครับสุดแล้วครับ ที่ยังว่างอยู่ตอนนี้ก็คือพาลอสดีสุดละคนอาจจะนึกถึงแจ็คกี้แต่ว่าอย่าลืมว่าแจ็คกี้อยู่กับบูมนะครับ ก็เลยกลายเป็นพาลอสเป็น choice ที่ดีที่สุดในโซนที่มี ตัวของพาลอสครับเคยอยู่กับ ที เอ็น ซี Blacklist Execration มาก่อนก็ถือว่าโปรไฟล์ดีระดับหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ใครจะสนทีมในโซน เพราะไม่มีแข่งในโซนครับ ตำแหน่งที่เหลือครับ คือ อาร์เบด Jabz แล้วก็ Q ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือได้โอลิกลับมาหลังจากทีมได้มาเลดี้มาร่วมทีมแค่แป๊บเดียวแล้วคัดกันไม่ผ่านนะครับ แล้วก็หลายๆคนอาจจะไม่ได้ติดตามเพราะว่าในช่วงเวลาที่เรากำลัง enjoy กับ อี เอส วัน Bangkok ทาง Aurora เนี่ยก็ไปแข่งทัวร์นาเมนต์ที่มองโกนะครับ ซึ่งก็เปลี่ยน player เป็นเซตเนี้ยเนี่ยแหละครับ ที่ไปแข่งผลงานก็จบอันดับ top สาม ถ้าผมจะไม่ผิด แต่ว่าแพ้ทีม Navi Junior นะครับ line-up ชุดนี้รู้สึกว่ายังคาดหวังยากมากๆครับ มากกว่าปีที่แล้วสิสำหรับผมในตอนนี้นะ แถมฟอร์มตอนนี้เนี่ยก็อาการหนักน่าจะติดลบที่สุดตั้งแต่มี Aurora Dota ทู มาเลยก็ว่าได้ แถมตอนนี้ในโซนเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะผ่านไปได้ง่ายๆแล้วครับ เพราะว่าทั้ง Talon แล้วก็บูมเนี่ยเขาก็พัฒนาตัวเองขึ้นมา มันไม่ใช่เหมือนกับปีก่อนหน้าที่แบบ Aurora Easy Win ในการคัดทัวร์นะครับอ่ะพูดถึงบรรดาสมาชิกเก่า Aurora ครับ พวกเขาหายไปไหนนะครับ เราก็มาพูดถึงทีมถัดไปทีมหน้าใหม่จากสังกัดของฝั่งรัสเซีย ชื่อว่าทีม Chimera Esports ครับ ที่ตอนนี้ยังเห็นผลงานแค่ในคัดแข่งนะครับ ทีม Chimera นี้ครับประกอบไปด้วย ที เอ สองพัน Carry เก่า Aurora นะครับ Lorenof ที่ยังติดสัญญากับ Aurora อยู่ ก่อนหน้านี้ไปอยู่ Tundra เนี่ยไม่ใช่ว่า Tundra ซื้อไปนะ เป็นสัญญายืมนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือ Lorenof เนี่ยโดนถอดออกมาจาก player ของฝั่ง Tundra แล้วเนี่ย Aurora ก็เลยส่งไปให้กับ Chimera Esports ยืมต่อนะครับดาฮักครับผมคนนี้เนี่ยถ้าไม่ได้ติดตามช่วง scene ก่อนหน้านี้สักประมาณ สอง ปีได้บวกๆเลย ผมว่าน่าจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับสำหรับตาฮักเป็น player กล้ามใหญ่ฝั่งรัสเซีย ยอดนักโถมที่มีชื่อเด่นๆกับ Nature's Prophet Visage Carry นะครับ แต่ว่าตอนนี้มาเล่น Offlane ให้กับทีม sup สี่ครับผม วัน เจ sup สี่ สิบสี่ เค ที่เคยโชว์ผลงานตอนไป stand in ให้กับ Nigma ช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็ปันโต support จากทีมไลกาครับผม เป็น sup ห้า ย้ายมาอยู่ทีม Chimera esports แทน ผลงานตอนนี้ครับคือชนะคัดรายการ Fisher Playground แข่งสิ้นเดือนนี้แล้วนะครับ ก็ได้คัดไปแล้วหนึ่งทัวร์สำหรับสล็อตที่ตอนนี้ทางด้านทีม Chimera เก็บได้ แต่ล่าสุดไม่รู้ทำไมครับ เขาย้ายไปลงคัดโซนโซนเมสวาครับ จะไปตัดตั๋วช้างของ Nigma ซะงั้นครับ เป็นเรื่องครับผมสำหรับคัดทัวร์ในเดือนนี้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมเขาถึงย้ายไปคัดโซนนั้นได้ ผมก็ไม่ได้ศึกษาเรื่องของกฎกติกาซะด้วยสิ ถัดมาครับมาต่อกันกับอีกทีมจากโซน West Europe อีกทีม ที่ทำผลงานได้รองแชมป์สองรายการแล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มซีซั่นใหม่มา แต่ไม่พอใจครับ เปลี่ยน สอง ตำแหน่งเลย กัปตันเตอร์ทียังไม่พอใจครับ ขอเลือกที่จะปรับทัพอีกหนึ่งครั้ง จาก carry mid คู่เดิมที่ใช้เงินเยอะครับ กัปตันเตอร์ทรีกับซักซ่าอยากจะฟาร์ม ก็เลยทำการเปลี่ยน carry จากไนฟอร์ครับ ที่ได้ชื่อว่าเป็น carry เอ็ม อาร์ สูงระดับ top กลายเป็นรัชโชเพื่อลดการใช้เงินของทีม และจากลอนอฟครับผม mid lane ที่ก็ใช้เงินเยอะเหมือนกัน กลายเป็น บี ซี เอ็ม แทน ต้องมาดูว่า Tundra ที่ลดการฟาร์มลงเพื่อให้เตอร์ทีได้ฟาร์มอย่างเต็มที่มากขึ้นเนี่ยจะดีจริงๆ อย่างที่คิดหรือเปล่านะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยมันทำไปทำมามันดูเหมือนจะเป็น feel คล้ายๆกับทีม Liquid อีกเวอร์ชั่นแทนซะเลยนะสำหรับไอ line up ชุดนี้นะครับ อ่ะ ถัดมาผมกับทีมจากโซนจีนครับ แก๊งอดีต แอล จี ดี กลับมาอีกหนึ่งครั้งครับ ในชื่อทีม Tidebound ครับ เรียกได้ว่าหายกันไปนานครับสำหรับแก๊งอดีตทีม แอล จี ดี ที่พอสังกัด แอล จี ดี เขาเลิกทำทีมเนี่ยก็เงียบหายไปเลยนะครับสำหรับ player แก๊ง แอล จี ดี แต่ล่าสุดครับพวกเขากลับมาลงแข่งกันอีกครั้งหนึ่งท่ามกลางข่าวลือมากมายที่ผมได้ยินมาว่า Nothing to say จะ retire ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าในตอนนั้น อาจจะพูดปั่นๆก็ได้นะครับ มีคนไปเจอ Nothing to say ใน rank แล้วก็ถาม Nothing to say Nothing to say ก็บอกว่า retire ซึ่งก็คนเขาก็รู้สึกว่าอาจจะทีเล่นทีจริงนะไม่ได้ตอบจริงๆจังๆนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับสำหรับใครที่ถามหา Nothing to say นะครับ ทีมนี้เป็นการผสมผสานระหว่าง แอล จี ดี ยุคเก่ากับยุคใหม่ครับผม Carry คือชิโร่ที่เป็น Carry ของ แอล จี ดี ยุคใหม่ Nothing to say Mid แอล จี ดี ยุคเก่า พี่เบียน เฟดเบียนหรือว่าบาร์คครับผม Offlane แอล จี ดี ยุคเก่า Planet sup สี่ของ แอล จี ดี ยุคใหม่ แล้วก็ Y sup ห้า กัปตันแห่ง แอล จี ดี ชื่อชั้น player ถือว่าน่าจับตามอง ถ้าทัวร์ไหนมีคัดสัก สอง สล็อตนะครับสำหรับโซนจีน แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะได้เห็นแล้วนะครับ น้อยมากๆ อาจจะมีโอกาสได้เห็นทีมนี้หลุดไประดับอินเตอร์ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนิดเดียวครับผมสำหรับโซนจีนเผื่อใครยังไม่ได้ update ตัวเองนะครับ ตอนนี้อาเมะย้ายไปอยู่ทีม Yakult ของแก๊งอดีต ไอ จี แล้วนะครับ จะสังเกตว่านอกจาก Extreme แล้วในโซนนี้ไม่มีทีมที่เป็นสังกัดอีกแล้วนะครับ อย่างที่ได้พูดไปในคลิปทิศทาง esports C จีนตาย เอ็น เอ เช่นเดียวกัน ถัดมาครับผมกับทีมของ MC ครับ Mind Control ทีมใหม่ของเขาอีกหนึ่งครั้ง story คล้ายๆกับปีที่แล้วเลยนะ ถ้าคุณจำกันได้นะครับ ปีที่แล้ว MC เล่นกับ Nine Class แล้วก็ได้ไปอยู่ Tundra ด้วยกัน ใช่ไหมเออ story นี้คล้ายๆกันแต่รอบนี้ MC เขาไม่ได้เอา Player No Name มาครับ เขาขนแต่ Player มีชื่อมา Carry คือ Carry Mongo ชื่อ สี่สองสาม จาก Secret นะครับ Copy Mid ของทีม Nouns เก่า เพราะ Nouns แตกแล้ว เอ็น เอ is dead นะครับ มันยังมีทีม เอ็น เอ อยู่แหละครับ แต่ว่าถ้าพูดถึง scene จริงๆ คือพูดแบบไม่อวยก็คือมันก็ตายไปตั้งนานแล้วนะ MC Mind Control เล่น Offlane เองนะครับ Lelis sup สี่จาก Nouns เก่า แล้วก็ SE sup ห้า Mongo นะครับ ทีมนี้กำลังลงแข่งคัดทัวร์ช่วงนี้อยู่ แต่ก็ยังแพ้ทีม No Name อยู่นะครับ เช่นเดียวกับอีกทีมหนึ่งครับก็คือ Fly ครับผม หลังจากที่ Nouns แตกเนี่ย จริงๆ บางคนอาจจะได้เห็นทีมนี้ของ Fly มาตั้งแต่ช่วงสิ้นปีก่อนแล้วนะครับ เผื่อใครตกข่าวเนี่ยออย่างที่บอกไป Nouns เขาเลิกทำทีมแล้วนะครับ ซึ่งสมเหตุสมผลนะคือ เพราะว่า Dota โซนเองที่ผมผมวิจารณ์นะอ่าผมจะบอกว่าไงดีความเห็นส่วนตัวผมก็ได้ คุณอาจจะเถียงว่ามันยังไม่ตายก็ได้แล้วแต่นะ แต่ผมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใครๆก็บอกว่ามันตายนะครับ เอ็น เอ Dota มันตายอยู่แล้ว แล้วถ้าทีมเนี่ยทำผลงานได้แค่ครึ่งๆกลางๆนะครับ มันจะไปขายอะไรได้ล่ะนะ คือจะบอกว่าขายตัว player มันก็ขายไม่ได้อยู่แล้ว ใครสนใจ player Dota ทูในโซน เอ็น เอ กันนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ player อเมริกาแท้ด้วยนะครับสำหรับบางคน ดังนั้นมันก็ต้องขายที่ผลงานอย่างเดียว พอทีมเขายุบไปนะครับ Fly ก็เลยกลับมาโซนยุโรปอีกหนึ่งครั้งในรอบหลายปีนะครับ มาอยู่กับทีม Mouz ที่ก่อนหน้านี้ก็มีคัดแข่งทัวร์ไปบ้างแล้วในช่วงสิ้นปีก่อนที่บอกไป แต่ว่าตอนนั้นนะครับเขาเลือกที่จะเอา player stand-in มาทดลองงาน ซึ่งก็ไม่ชนะไม่ได้สล็อตอยู่ดี รอบนี้ก็เลยกลับมาใช้ player เดิมดีกว่า ดีนะยังไม่เตะออกไปซะก่อนนะครับ ตอนนั้นเนี่ย Mouz ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนี่ยสรุปก็คือมีเปลี่ยนแปลงแค่ support สองคนนะครับ sup สี่แต่เดิมเนี่ยก็คือนาแมนที่ผมชอบเรียกคือคือเนอร์แมนนาแมนแต่ผมเรียกนาแมนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือโดนเตะออกไปแล้ว sup สี่ก็เลยได้เดสหรือว่าดาเซไม่รู้อ่านยังไงไม่รู้เหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะเดสนะครับจากนาวีจูเนียนะครับแล้วก็ sup ห้าเป็นฟลายจากเดิมที่เป็นเบนเกนคนที่เล่น Witch Doctor เก่งๆนะครับที่มาเล่นอยู่คนเดียวเลย ถ้าคุณได้ดูแข่งโซน West Europe คุณน่าจะจำได้ Witch Doctor Grandmaster Tier ซึ่งตอนนี้ครับ Mouz ก็มีลงแข่งคัดช่วงนี้เหมือนกันนะครับเช่นเดียวกับทีมของ MC แต่ก็ยังแพ้ทีม No Name อยู่เหมือนกัน มี player มีชื่อแต่ว่าไปไม่รอดนะครับแล้วพูดถึงทีมมีชื่อ player มีชื่อ แล้วไปไม่รอดอีกหนึ่งทีม Secret ครับผม เปลี่ยนไม่จบไม่สิ้นสักทีครับผม เป็นอีกหนึ่งคนแก่ที่มีปัญหาเหมือนกันนั่นก็คือพิปปี้นะครับ ซึ่งตอนนี้วัยย่าง สามสิบห้า แล้ว Secret ยังคงใช้ Parker carry ชื่อดังจากโซน เอส เอ ครับ ที่ยืมมาจาก Heroic อยู่นะครับ ส่วน mid lane เนี่ยเหมือนยังหาตัวจริงของทีมไม่ได้ เพราะมันเปลี่ยนไป สอง ครั้งละ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นใครก็ไม่รู้นะครับ ใช้แค่คัด ยังไม่ประกาศทางการนะสำหรับ mid lane คนนี้ offlane ครับผมเป็น player no name แต่ว่า เอ็ม เอ็ม อาร์ สิบห้า เค ชื่อว่ามิกซะแล้วก็รอบนี้ครับ sup สี่เปลี่ยนด้วยครับ เป็นตาเลกอจากโซน เอส เอ ตราบใดที่ Secret เนี่ยยังคงเน้นประหยัดงบเนี่ยก็คงไม่สามารถหา player ชั้นเยี่ยมมาเข้าทีมได้ ถึงแม้เขาจะเป็นสุดยอดกัปตันระดับโลกที่สร้างชื่อไว้มากมาย แต่ว่าสไตล์การเล่นของพี่ปี้เนี่ยมันเป็นพิษกับ sup สี่ของทีมตัวเองมันเป็นพิษกับ carry ด้วยนะครับจากนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างขัดแย้งกับสไตล์ของปาร์เกอร์นะ เราพูดถึงปาร์เกอร์กันไปว่ายืมมาจาก Heroic แล้ว Heroic ทีมเดิมเป็นไงบ้างนะครับสำหรับทีมเดิมของปาร์เกอร์ Heroic ครับผมทีมใหญ่โซน เอส เอ ที่หลังจากได้แชมป์ทัวร์เดียว ก็ทำทีมเกือบจะแตกกันจากปัญหาภายในนะครับ สุดท้ายก็โดนเด้งกันทั้งคู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปาร์เกอร์แล้วก็ไดไวลามะ ทีมชุดใหม่ครับ เรียกได้ว่าน่าจะเป็นการอัปเกรด Heroic ไปอีกหนึ่งขั้นสำหรับผมนะ ในความคิดส่วนตัวผม เพราะว่าได้ยูมาครับผมที่เคยมาเล่น stand-in ให้ช่วงหนึ่งเนี่ยมาเป็น carry ตัวจริงแล้วนะครับยูมาเนี่ยจะมีสไตล์การเล่นที่ดุแล้วก็ไวกว่าปาร์เกอร์จากคนละแนวกับปาร์เกอร์นะปาร์เกอร์เขาจะเป็นสไตล์ hard carry นะครับสุดท้ายเราก็ไม่รู้อยู่ดีว่า patch ใหญ่ patch หน้ามันจะเอื้อแบบไหนมากกว่ากัน แต่ว่าถ้า Heroic อยากจะเล่นเกมไวปาร์เกอร์ไม่ตอบโจทย์เท่ากับยูมาอยู่แล้วนะครับยูมาจะเล่นสไตล์ semi carry กลางเกม แล้วก็ได้วิสเปอร์ที่กลับมาจาก OG ซึ่งวิสเปอร์เนี่ยเป็นคนที่เน้นสไตล์แบบเน้นเลนชนะเล่นดุดัน ซึ่งจะแตกต่างกับดาเวลามะที่จะเป็นสไตล์เสียสละ ผมเลยมองว่า carry กับ offlane คู่นี้น่าจะไปด้วยกันได้ดี มองว่าเป็นการอัปเกรดนะครับ ปิดท้ายด้วยน่าจะเรียกว่าเป็น big news ของคลิปนี้เลยครับ กับทีม Spirit ครับผม ที่ผลงานถึงจะจบสูงในช่วงที่ผ่านมาแต่ยังดูเหมือนจะไม่พึงพอใจนะครับสำหรับทีม เลือกที่จะไม่ปั้นน้องสตานิกต่อซะอย่างนั้นครับ เพราะว่า yatoro ตั้งใจว่าจะกลับมาแข่งต่อครับผมหลังจากที่ตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะพัก หนึ่ง ปีเหมือนกับมิรานะครับ แต่ว่าเขาดันเล่น rank และมีไฟ ตัดสินใจกลับมาแข่งต่อทำให้น้องสตานิกต้องกลายเป็นผู้เล่นสำรองแทนนะครับ จากตอนแรกที่มีข่าวลือว่าทีมจะเตะลอออก แล้วก็ให้สตานิกหรือว่า yatoro สักคนหนึ่งไปเล่นเลนกลางสรุปลอไม่ปลิวนะครับ อีกคนที่กลับมาคือ Collapse ซึ่งประกาศไว้ว่าจะพักแค่ถึงช่วงสิ้นปีนะครับ ก็เลยทำให้มาลิกเนี่ยที่เป็น offlane ชั่วคราวก็ต้องออกจากทีมไป ซึ่งอันนี้ไม่ใช่อะไรที่เซอร์ไพรส์เพราะว่า Collapse บอกอยู่แล้วตั้งแต่แรกว่าจะพักแค่ถึงสิ้นปี แต่ yatoro กับมิราเนี่ยตอนแรกเขาตั้งใจว่าจะพัก หนึ่ง ปีนะครับกลายเป็นว่า yatoro เนี่ยพักได้แค่เท่าไหร่เนี่ยสามเดือนกว่าๆนะครับก็มีไฟกลับมาแข่งต่อแล้ว แล้วก็อีกคนหนึ่งที่กลับมาครับเพิ่มเติมคนนั้นคือโค้ชไซเลนครับผมเรียกได้ว่าทีม Spirit เนี่ยแทบจะกลับมาทวงบัลลังก์เลยก็ว่าได้นะครับดีไม่ดีเนี่ยถ้ามิราเขามีไฟอยากกลับมาแข่งต่อ น้องรุยที่เป็น sup สี่ตอนนี้จะปลิวตามไปเป็นสำรองด้วยอีกคนหนึ่งนะแบบนี้ และนั่นก็คือข่าวการเปลี่ยนผู้เล่นทั้งหมดในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผม update กันแบบสั้นๆ ไม่ได้ลงรายละเอียดเลยลึกมากนะครับ คร่าวๆให้ได้รับทราบกัน แล้วก็หวังว่าผมจะไม่ตกหล่นทีมไหนไปนะครับ ผมนำเสนอเฉพาะทีมที่ควรจะรู้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเยอะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะกระชับกำลังดีสำหรับผู้ฟังในคลิปคลิปนี้ ทั้งหมดสำหรับคลิปนี้ครับก็มีเพียงเท่านี้ครับ มา update กันให้ฟังจะได้ไม่ตกข่าวแต่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ก่อนจากกันนะผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีพร้อมมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนทัศนะกันไว้ได้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากติดตามคอนเทนต์ esports Dota ทู ก็ subscribe ช่องนี้เอาไว้ได้ แล้วก็ในปีปีนี้ครับ เราจะมีหลักๆด้วยกัน สาม เรื่องในช่อง Light Fury นี้นะครับ ช่อง LightFuryLF ช่องนี้จะมี esports มีเกม แล้วก็มีอนิเมะ ใครที่ยังไม่ได้ฟัง update ทิศทางช่องก็ถ้ามีเวลาก็ขอให้ไปฟังกันนะครับ ถ้าคุณรักกันชอบกันนะครับ จะได้เข้าใจไปในทิศทางเดียวกัน และผมก็อยากได้ความเห็นจากพวกคุณคนดูด้วยอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ประกอบการตัดสินใจ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป หวังว่าพวกคุณจะไม่ตกข่าวแล้วนะ สวัสดีครับ